สิ่งที่คนเราทำคือวิ่ง วิ่ง วิ่งอยู่ตลอดเวลา วิ่งอย่างไม่หยุดยั้ง วิ่งโดยไม่อาจหยุดได้แม้สักขณะเดียว ได้แต่วิ่ง วิ่ง วิ่งต่อไป วิ่งเข้าหาความตาย นับแต่เวลาที่ถือกำเนิดมา คนเราก็เริ่มต้นวิ่ง และวิ่งต่อไปเรื่อยๆ แม้แต่จะร้องขอว่า ขอให้ฉันได้หยุดสักนิดเถิด ก็ไม่อาจจะทำได้ เรายังคงต้องวิ่งต่อไป วิ่งเข้าไปหาความตาย แล้วจากนั้นชีวิตก็เริ่มต้นใหม่อีก แล้วก็เริ่มวิ่งอีก วิ่ง วิ่ง วิ่งเข้าไปหาความตายอีก ในคืนที่ตรัสรู้ พระองค์ได้ทรงชำระจิตจนบริสุทธิ์สะอาดหมดจด จิตของพระองค์จึงเป็นจิตที่ทรงพลังอำนาจมาก สามารถมองย้อนหลังไปได้ถึงอดีตกาลไกลๆ ทรงระลึกถึงอดีตกาลไม่เฉพาะในชาตินี้ แต่ในชาติก่อนๆเป็นล้านล้านชาติด้วย ได้ทรงเห็นชาติต่างๆในอดีตของพระองค์ว่าได้ทรงเกิดมาหลายครั้งหลายหนแล้ว และนี่คือสิ่งที่ได้ทรงกระทำในทุกๆชาติ แล้วก็ทรงจำได้ว่าในอดีตชาตินั้น บางชาติได้มีปราชญ์ผู้เฉลียวฉลาดบอกแก่พระองค์ว่า วงล้อของชีวิต วงล้อของความเกิดและความตาย วงล้อแห่งความทุกข์นั้น คนเราจะสามารถหลุดพ้นได้ก็ต่อเมื่อได้พบกับผู้สร้าง แล้วใครกันที่สร้างบ้านใหม่ให้แก่เรา ใครกันที่สร้างร่างกายใหม่สำหรับเรา หลังการตายทุกครั้งจะมีร่างกายใหม่ที่พร้อมสำหรับเรา ถ้าเราได้รู้จักผู้สร้าง เราก็จะพ้นจากความทุกข์ และจะหลุดพ้นจากวงจรนี้ พระองค์ได้ทรงพยายามสืบหาตัวผู้สร้างในแต่ละชาติที่ทรงเกิด ได้ทรงทำความเพียรหลายอย่างหลายประการ เช่น ทำสมาธิภาวนาด้วยวิธีต่างๆ ทรมานพระวรกายด้วยวิธีต่างๆ รวมทั้งประกอบพิธีกรรมมากมาย แต่ก็ไม่ได้ผลอะไร ยังคงมีแต่ความทุกข์อยู่เช่นเดิม ชีวิตแล้วชีวิตเล่าไม่ว่าจะเป็นชีวิตในระดับใด แม้ในระดับสูงสุดที่มีแต่ความสุขสบาย ความตายก็มาถึงทั้งสิ้น และความตายนี้ก็เป็นความทุกข์ การเกิดจะนำมาแต่ความทุกข์และความทุกข์ บัดนี้ทรงได้พบผู้สร้างบ้านให้พระองค์แล้ว ไม่มีผู้สร้างรายใดที่จะสามารถสร้างบ้านให้พระองค์ได้อีกแล้ว จะสร้างบ้านให้พระองค์ได้อย่างไรกัน ในเมื่อวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างของพระองค์ได้ถูกทำลายไปจนหมดสิ้นแล้ว ในการสร้างบ้านต้องมีอิฐ มีหิน หรือปูน หรือไม้ หรือเหล็ก แต่สิ่งเหล่านั้นได้ถูกทำลายไปจนหมดสิ้นแล้ว วัสดุก่อสร้างได้ถูกทำลายหมดแล้ว จิตของพระองค์ไม่มีสังขารที่จะทำให้มีการเกิดใหม่อีก ฉะนั้นจึงไม่มีตัณหาสำหรับอนาคตอีก ไม่มีสังขารใหม่ที่จะทำให้มีการเกิดใหม่อีกแล้ว และสังขารเก่าก็ถูกกำจัดไปจนหมดสิ้น นี่คือความหลุดพ้นแล้ว ผู้สร้างคนไหนเล่าที่ได้ทรงค้นพบในชาติเหล่านั้น เมื่อทรงมองย้อนดูเพื่อสืบหาตัวผู้สร้าง พระองค์ก็ประจักษ์แจ้งในพระหฤทัยว่า สัจธรรมคือความจริงแท้นั่นเอง คือพระเจ้าผู้สร้าง สัจธรรมคือพระเจ้าผู้สร้างที่แท้จริง เมื่อได้ทรงค้นหาความจริงด้วยการชำระจิตให้บริสุทธิ์ ปราศจากกิเลสทั้งมวล และได้เข้าถึงสัจธรรม คือความจริงอันสูงสุด ก็ทรงหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งมวล หลุดพ้นโดยสิ้นเชิง คนทุกคนสามารถที่จะไปถึงขั้นนั้นได้ ไม่เฉพาะแต่เจ้าชายสิทธัตถะโคตมะเท่านั้น ความหลุดพ้นมิได้ผูกขาดแต่เฉพาะเจ้าชายสิทธัตถะ ใครๆก็สามารถหลุดพ้นได้ แน่นอนหนทางสายนี้ยาวไกลมาก แต่ถึงแม้หนทางจะยาวไกลสักเพียงใด ถ้าเราก้าวเดินไปเรื่อยๆบนหนทางสายนี้ เราก็จะต้องไปถึงจุดหมายปลายทางได้สักวันหนึ่งอย่างแน่นอน จงพยายามขจัดกิเลสตัณหาออกไปให้มากที่สุด ปลดปล่อยตัวท่านให้หลุดพ้นจากกิเลสทั้งหลายให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ งานนี้ท่านจะต้องทำตลอดชีวิต หรืออาจจะอีกหลายๆชีวิตข้างหน้า จงมีความเข้าใจในวิธีการปฏิบัติให้ถูกต้อง ท่านมีผงซักฟอกอย่างดีที่จะช่วยขจัดสิ่งสกปรกออกจากผ้าของท่านแล้ว จงซักผ้าของท่านเสีย ซักให้สะอาดที่สุดเท่าที่จะทำได้ ยิ่งท่านสามารถฟอกเอากิเลสสิ่งสกปรกออกไปได้มากเท่าไร ท่านก็จะมีความบริสุทธิ์มากขึ้นเท่านั้น